ก็ hello ละกันนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเลยละกันนะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กับ map JoJo Blox นะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมานะสรุปอัปเดตนะครับนะก็ตอนนี้เนี่ยก็อัปเดตเนี่ยดูเหมือนว่าน่าจะเริ่มคงที่แล้วนะครับ ก็ในอนาคตอาจจะมีอัปเดตใหม่นะเดี๋ยว วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงอัปเดตที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่กันตอนนี้ก่อนละกันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยนะครับ ก็ hello ละกันนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเลยละกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ map JoJo Blox อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงอัปเดตใหม่แล้วก็สรุปนะครับ โอเคนะก็อัปเดตเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 4 หัวข้อนะครับ ก็มาเริ่มกันอันแรกเลยนะครับ ก็อัปเดตแรกเนี่ยก็คือ Stand ตัวใหม่นั่นเองนะครับนะ New Stand นะครับ ก็สำหรับเจ้า Stand ตัวใหม่นี้เนี่ยก็มีชื่อว่า D4C นั่นเองนะครับ นี่นะ ไม่สินะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ก็สำหรับทางด้านของ Stand ตัวใหม่เนี่ยก็คือเป็น D4C นั่นแหละนะครับ แต่เป็นแบบ Requiem นั่นเองอะนะ ก็คือเป็นแบบอีกระดับหนึ่งไปนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมจะยังรีวิวเลยไม่ได้นะครับ คือผมไม่มีอะนะ ก็โอเคแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะดูเนี่ยก็ ผมว่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า จะมารีวิวเมื่อไหร่นะครับ แต่ให้ไปดูของคนอื่นก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็น Stand D4C Requiem นั่นเองอะนะก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเรื่องต่อไปกันเลยนะ ต่อไปนะครับบอสตัวใหม่นั่นเองนะครับ New Boss นะครับ ก็คือ Funny Valentine นะครับ ก็เป็นบอสตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ต่อจากบอสคานั่นเองนะครับ หรือว่าคลาสนั่นแหละนะ โอเคแล้วกันนะครับ ก็สำหรับเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยเป็นอีเวนต์เหมือนจะเป็นบอสอีเวนต์หรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะครับ แต่เท่าที่ดูมาเนี่ยก็คือเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยก็เป็นบอสที่ยังเป็น Easter egg นะครับ หรือว่ายังเป็นความลับนั่นเองนะก็ให้เราเนี่ยไปไขปริศนากันเอานะครับ โดยที่ทางผู้พัฒนาเขาก็อาจจะบอกคำใบ้มาแบบเรื่อยๆนะครับ โอเคแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็มีคำใบ้แรกมาแล้วนะครับ ก็คือ D4C นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าคำใบ้ตัวนี้เนี่ยคือหลายๆคนก็ตีความว่าต้องมีเจ้า Stand D4C ตัวนี้นะครับ แต่ไม่นานให้หลังนะครับ ก็มีคนไปเจอนะครับ ก็นะเป็นD4C NPC นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพูดถึงกันเลยนะก็ ความลับที่เขาได้ไปเจอเนี่ยก็เป็นคำใบ้เดียวกับที่ทางผู้พัฒนาให้มาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะครับ นะ แต่คาดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ก็ มันจะมีจุดนะครับที่เจ้า NPC D4C เนี่ยนะครับที่จะปรากฏตัวนะ ก็คำใบ้นั้นเนี่ยอาจจะเป็น อันเดียวกับที่ผมพูดนะครับ ก็คือ ท่านผู้ชมเห็น skill ตรงนี้ใช่ไหมล่ะครับนะ skill E นะครับ ก็สำหรับทางด้านของเจ้า skill E เนี่ยก็คือเป็นการ ไปต่างมิติหรือว่าอีกจักรวาลหนึ่งใช่ไหมล่ะครับก็คือเวลาเรากด E เนี่ยนี่นะหน้าจอเราก็อาจจะออกแนวสีฟ้าขึ้นมาหน่อยนะครับโอเคแล้วกันนะครับแล้วเมื่อไหร่เนี่ยที่เราไปอยู่ตามจุดที่เจ้า NPC D4C ตัวนี้เนี่ยนะจะมีลักษณะเหมือน stand ตัวนี้เลยนะครับแต่เหมือนจะลักษณะเนี่ยก็คือ จะยืนแบบแข็งๆหน่อยนะก็คือจะยืนแบบทื่อๆหน่อยนะครับก็นะก็สำหรับทางด้านของคำใบ้นี้เนี่ยกับความลับที่ได้ไปเจอเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็นวิดีโอ ภาพละกันนะครับก็ ข้อมูลที่ผมอาจจะเอามาเนี่ยอาจจะ สัก2จุดละกันนะครับก็จริงๆมันก็มีอีกหลายจุดนะครับแต่ผมไม่ทราบนะว่าตรงไหนนะก็ต้องไปดูของคนอื่นนะครับนะโอเคละกันนะครับก็จริงๆมันมีมากกว่านี้แหละนะแต่ว่าผมเอา2จุดให้รู้ๆกันไปก่อนนะครับนะก็คือจุดแรกนะก็คือเป็นทางด้านของหลังบ้านคีระนั่นเองนะครับนะ ก็ จะอยู่หลังบ้านคีระก็คืออยู่ประตู ฝั่งขวานะครับเวลาเราอยู่ด้านหลังบ้านคีระเนี่ยแล้วเราหันเข้าบ้านคีระนะโอเคละกันนะครับก็ ผมก็ขึ้นเป็นรูปวิดีโอให้ละกันนะครับ นะลักษณะเป็นวิดีโอนะ โอเคละกันนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็ไม่ห่างกันเลยนะครับก็เดินไปอีกนิดเดียวเนี่ยก็คืออยู่ใกล้ๆกับประตูนั้นเลยนะครับก็คือจะมีลักษณะเหมือนเป็นบ้านหลังเล็กนะครับก็คล้ายๆโกดังหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะผมขอเรียกว่า โกดังแล้วกันนะครับคือมันมีอยู่3จุดก็คือ เจ้าบ้านของคีระโดยตรงนะครับหน้าที่ผมจะเรียกเป็น บ้านของคีระนั่นก็คือผมจะขอยกเป็น3จุดแล้วกันนะครับก็คือบ้านของคีระนะแล้วก็โกดังแล้วก็โรงจอดรถหรือเปล่าผมขอเรียกว่าโรงจอดรถนะครับก็มันก็เหมือนจะมีแผงไฟฟ้านะเวลาเราไปทำKiller Queen Requiem นะครับโอเคแล้วกันนะครับก็จะอยู่ที่ บ้านหลังบ้านนะครับแล้วก็ในโกดังอ่ะนะก็ผมจะให้เป็น2จุดนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพวิดีโอให้เลยนะตามที่ขึ้นไปนะครับโอเคแล้วกันนะครับก็สำหรับเจ้าบอสฟันนี่วาเลนไทน์เนี่ยก็คือยังเป็นความลับอยู่นะครับก็ตอนนี้ไม่มีใครหาเจอนะก็แต่ผู้พัฒนาเขาก็จะใบ้ให้มาเรื่อยๆนะครับก็ใบ้จนกว่าเราจะหาเจอนะครับ โอเคแล้วกันนะครับ มาเรื่องต่อไปเลยครับNew Event Board นั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของ Event Board ใหม่เนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่2 Event Board นะครับก็คือทางด้านของD4C นะครับและก็ SP Over Heaven เนี่ยก็คือ Star Platinum Over Heaven นั่นเองนะครับก็สำหรับเจ้าบอร์ด2ตัวนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับ ความลับของ Funny Valentine หรือเปล่าบางคนก็ตีนะไปนะครับว่าที่เขาเพิ่มเจ้า D4C นี้เข้ามาเนี่ยคือจะให้คนที่ ไม่มี D4C สามารถได้ D4C แล้วก็มาทำเพื่อตีบอสหรือเปล่านะครับก็อันนี้ก็เป็น ทฤษฎีแรกนะแต่ผมว่าก็เป็นไปได้แหละนะครับก็ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือมันเป็นบอสตัวใหม่ไงที่เกี่ยวกับ Stand ก็คือ D4C เขาก็เลยเพิ่มเข้ามานะก็สมเหตุสมผลกันไปนะครับส่วนนี้เนี่ยคือผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเขาเพิ่มมาได้ไงนะครับนะก็ตอนแรกเนี่ยผมก็ ตอนแรกมันมีแค่ event board เดียวนะครับแต่ต่อมาเนี่ย นะเขาก็ได้เพิ่มอีก event board มานะครับก็คือ Star Platinum Over Heaven นะครับก็สำหรับเจ้าสองตัวนี้เนี่ยก็นะ ได้รับจาก event board ได้แล้วนะครับ นะสำหรับคนเล่นฟรีนะครับนะขี้เกียจเติมนะโอเคนะส่วนทางด้านของเจ้า D4C Requiem เนี่ยผมก็ลืมบอกไปเลยนะครับว่า สามารถเติมได้นะครับตอนนี้นะเติมได้นะครับแต่อีกวิธีหนึ่งเนี่ยคือ ได้รับจากการตีบอสหรือเปล่านะน่าจะได้รับจากการตีบอสนะครับอีกวิธีหนึ่งนะโอเคแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเรื่องต่อไปกันเลยนะสำหรับทางด้านของเรื่องต่อไปเนี่ยก็คือ คานะครับเจ้าบอสคาเนี่ยตอนนี้ได้ถูกนำออกแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ยังคิดว่าทำได้นะครับก็ตอนนี้ยังเนี่ยทำไม่ได้แล้วนะก็ ใครที่มีหน้ากากหรือว่ายังไงเนี่ยนะ ก็เสียใจด้วยนะครับนะถ้า แต่ มันไม่ได้หมายความว่ามันจะหายไปตลอดนะครับคือในอนาคตเนี่ยเขาก็ได้บอกมานะว่าอาจจะกลับมานะครับโอเคละกันนะก็อาจจะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับเผื่อทีเนี่ยจะได้ใช้ในอนาคตนะครับโอเคละกันนะครับเดี๋ยว เรื่องต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องเทรดนะครับ ปุ่มเทรดเนี่ยตอนนี้สามารถใช้ได้แล้วนะ นี่เลยนะก็เวลาเราจะเทรดกับคนอื่นแล้วก็เลื่อนไปที่ชื่อนะครับที่เราจะเทรดนะแล้วก็กดเทรดนะครับโอเคนะครับก็ต่อไปเนี่ย quest เนี่ยเขาก็รีใหม่แล้วนะครับก็ event point เนี่ยเขาก็รีเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือเอาไว้ทำกับเจ้า event board ใหม่นั่นเองนะครับโอเคละกันนะครับ ก็โอเคละกันนะครับก็การสรุปอัปเดตแล้วก็พูดถึงก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับก็ นะ เดี๋ยว เจอใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับก็ตอนนี้เนี่ยช่องผมก็มี ผู้ติดตามก็ถึง100 Subscribe แล้วนะครับปรบมือดิ นะก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยเลยแล้วกันนะครับ นะ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะ โอเคนะครับก็ตอนนี้เนี่ยนะผมก็ไปเปลี่ยนแปลงอะไรมาเล็กๆน้อยๆนะก็คือคลิปวิดีโอผมเนี่ยน่าจะดูชัดขึ้นนะครับเนี่ย ก็ลองไปเปรียบเทียบเหมือนเมื่อก่อนได้นะครับก็ลองไปดูคลิป เก่าลองไปดูคลิปเก่าๆดูนะคือตรงนี้เนี่ยมันจะดูไม่ชัดนะคือผมก็ได้ไปปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆมาก็คือให้มันดูชัดนั่นแหละก็คืออธิบายสั้นๆก็คือไปปรับให้มันชัดขึ้นนั่นแหละนะเวลาแบบเราอัดนะก็คือจะได้ชัดขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับก็ถ้าไลค์แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับก็คือเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมนะครับขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ เจอใหม่ครับ